คำบูชาขอพรพ่อปู่พญาครุฑบังเกิดทรัพย์ จากวัดครุฑธาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอเชิญตั้งจิต สวดคำบูชาพร้อมกัน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทโธ พุทธังนะกันตัง อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ อะระหังครุฑโธ อาคะโต อัสมินาคะราเช อเปหิ เหตุธาครุฑา พุทธังอิติ ธัมมังอิติ สังฆังอิติ พุทโธ พุทธังนะกันตัง อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ อะระหังครุฑโธ อาคะโต อัสมินาคะราเช อเปหิ เหตุธาครุฑา พุทธังอิติ ธัมมังอิติ สังฆังอิติ พุทโธ พุทธังนะกันตัง อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ อะระหังครุฑโธ อาคะโต อัสมินาคะราเช อเปหิ เหตุธาครุฑา พุทธังอิติ ธัมมังอิติ สังฆังอิติ